สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตสับปะรดอีกแล้วค่ะ ลูกกินได้แล้วนะคะเพื่อนๆ สุกทยอยสุกแล้วค่ะ เก็บไปกินแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ ที่เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วเราก็จะตัดใบทิ้งนะคะ เดี๋ยวให้เขาแตกแขนงอีกค่ะ นี่ค่ะ พอเราตัดลูกเข้าไปแล้วเราก็ตัดใบเขาทิ้งไป กลุ่มนี้ก็ยังยังไม่สุกค่ะ อันนี้คือสุกแล้วเราก็ตัดใบทิ้งไป ส่วนจุกเราก็เอาไว้ให้ตรงนี้เขาแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยเอาไปปลูกใหม่ มันจะมีน้ำตาลเนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเน่า ให้เขาแห้งไปก่อนทยอยสุกค่ะเพื่อนๆ เก็บทยอยเก็บกินไปค่ะ กลุ่มนี้คือยังไม่สุก ยังอยู่อีกหลายลูกค่ะ แต่ก็ถางใบออกแล้ว <laughs> ใบรก หนามตำ นี่อันนี้คือเขามีจุกหลายจุกเราก็เลยเอาจุกเขาทิ้งไป เนี่ยค่ะ เด็ดจุกทิ้งไปหมดเลย ถ้าจุกเอาไว้เยอะแล้วลูกเขาไม่โตค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องเด็ดจุกทิ้ง ยังอยู่อีกหลายลูกค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางก็ได้กินนะคะเพื่อนๆ พอฝนตกแล้วจุกเขาใหญ่ <laughs> จุกเขาใหญ่ พร้อมปลูกใหม่ค่ะเพื่อนๆ จุกนี่คือ เราก็จะเอาจุกไปปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ จุกใหญ่มาก รุ่นนี้ก็ยังไม่ออกลูกนะคะ เตรียมล้อยางเอาไว้ปลูกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนู่นค่ะ ข้างล่าง เอาดินใส่ไว้เต็ม เตรียมรอจุกรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็รอจุกรุ่นที่เก็บเก็บลูกกินไปนี่ก็เอาไปลงล้อยางนั้น นี่ค่ะ กลุ่มที่เก็บลูกแล้วก็เอาจุกมาตากไว้ เนี่ยค่ะ ตากไปนานๆแล้วจะแห้งแบบนี้ค่ะ นี่เริ่มแห้งแล้วค่ะ เก็บลูกไปแล้ว นี่ค่ะ ถ้าเก็บลูกไปแล้ว เราก็ตัดใบทิ้งแล้วเขาก็จะแทงหน่อออกมาใหม่ค่ะ หมอหน่อรุ่นนี้ยังใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ได้กินลูกอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บลูกไปแล้ว แล้วก็เอาจุกตากไว้ก่อนค่ะ ตากให้แห้งก่อน ถ้าเอาไปปลูกเลยไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะเน่าค่ะ เพราะเขามีน้ำตาลอยู่ตรงจุกเนี่ยค่ะ ความหวาน เดี๋ยวลาขึ้นค่ะ นี่ชุดนี้เอามาปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ได้กินนะคะ ได้ผลค่ะ ได้กินนี่ อันนี้ย้ายจากข้างบนลงมา เอาจุกเขาชำไว้ ตอนนี้เขางอกยาวแล้วย้ายลงมาในนี้ อันนี้เตรียมดินใส่ล้อยางไว้อีกแล้วค่ะ ยังเหลืออีกสามล้อยางยังไม่ได้ขนดินใส่นะคะ ปลูกในล้อยางได้กินค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีพื้นที่ก็ได้กินนะคะ ปลูกได้ทุกอย่างค่ะในล้อยาง รุ่นนู้นยังไม่หมด อ่า ยังไม่สุกค่ะ เนี่ย เตรียมไว้แล้ว เตรียม เตรียมที่ไว้รอ ขนดินใส่ไว้นี่ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะอันนี้คือเราห่อกันแดดนะคะเพื่อนๆ